ในงบประมาณที่เครื่องที่ไม่ถึง สองหมื่นเก้าพัน หรือเปล่าครับ เพราะว่า CPU นั้นจาก AMD Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ คือ หก core สิบสอง thread และการ์ดจอนั้นเป็น หกพันเจ็ดร้อย XT นะครับ ในราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ รับเองทั้ง สี่ สาขานครนายก รามอินทราบางพลัด แล้วก็เดอะโฟร์ถ้ารวมส่งนี่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังไม่พอมีของแถมอีกนะครับ เสื้อ iHAVECPU X AMD ตัวนี้ นี่คือเสื้อที่แถม และที่สำคัญที่สุดคือแถมตัวนี้ด้วย Tsunami Otemu เอ็ม เค หกสิบแปด ตัวนี้ด้วย คีย์บอร์ด Mechanical ตัวนี้ก็ถูกแถมเข้าไปด้วยนะครับโอ้แถมยับเลยอ่ะ พร้อมแล้วฮะนะครับ ดังนั้นเกมแรกครับ Warzone สองจุดศูนย์ นะ กราฟิกตรงนี้ฮะ เป็น ทู เค ไม่เปิด FSR ด้วยครับ ปรับค่อนข้างสุดด้วยฮะ แปดสิบสาม เก้าสิบสาม เฟรม เก้าสิบแปด เฟรมที่ ทู เค เฮ้ย สูงจัดเลย เอาจริงๆสาระสูง อ่ะผมว่าสูงเลยฮะ ถ้าปรับ โฟร์ เค ครับ แล้วก็ FSR เป็น balance นะครับ เก้าสิบ กว่าเฟรม นี่คือ Warzone สองจุดศูนย์ เปิด FSR หนึ่งจุดศูนย์ ที่ balance ช่วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็แรงอยู่ดีปะวะ เอาดี ร้อยสิบหก เฟรมเอ้ย มันถูกมัน โฟร์ เค เล่นได้วะสบาย ชิล เอาละฮะ เดี๋ยวไป FiveM กันต่อฮะ setting ตรงนี้ฮะ Display ตัวนี้เป็น ทู เค นะ FSR เป็น เอ็กซ์ ทู อยากปรับสุดที่ Very High ครับ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสามสิบ เฟรม ร้อยห้าสิบ เฟรม คือดันได้สุดอะคนเดียวนะ ทู เค นะ ผมขอ test คนเดียวแล้วกันเมืองมันจะรีฮะ ถ้า โฟร์ เค ไหวไหมฮะ ผมเอาอยู่คนเดียวก่อนนะ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ที่ โฟร์ ถ้า โฟร์ เค ปรับสุดครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เฟรม ตัวคนเดียว พลังดิบ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม ตอนอยู่คนเดียวนะสำหรับ system นี้นะครับ ไม่ธรรมดาครับตรงนี้ฮะ FiveM ผมถือว่าเคลียร์นะฮะท่านผู้ชมฮะ ไปกันต่อที่ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ ทู เค นะ กราฟิกปรับสุด high ตรงนี้ฮะ นี่ครับต้องเปิด FSR เป็น balance นะครับ เราเปิด Ray Tracing ก็หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ เฟรมที่ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เปิด FSR สองจุดหนึ่ง ที่ balance เปิด Ray Tracing หนึ่ง ก้อน ถ้าเกมอื่นอย่างเช่น Spider-Man ครับ ทู เค ปรับ Preset เป็น Very High ครับ เปิด Ray ด้วยครับ โอ้โห เปิด Ray Tracing เป็น Very High ครับ เปิด FSR สองจุดหนึ่ง ที่ balance เพื่อช่วยนะครับ เฮ้ย ผมมองว่าไม่แย่หรือเปล่าครับ โอ้โห frame rate เจ็ดสิบ กว่าเฟรม เปิด Ray Tracing Very High ต่างหากโอ้โหเอาดีๆนะครับ นี่คือตึกจริงเห็นไหม ตึกสะท้อนมาตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือตึกอย่างนี้ใช่ไหม ข้างในกระจกก็จะเป็นตึกเหมือนเหมือนกัน อย่างนี้ Spider-Man ก็จะมี สองคน มีในกระจกด้วย แล้วก็มีตัวเราเองด้วย สบายนะ ชิลนะครับ ต่อมาฮะ Red Dead เลยแล้วกันเนาะ เอาเกมหนักๆก่อนเลยนะ Setting ตรงนี้ฮะ เป็นโอเคฮะ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ แปดสิบสอง เฟรม แปดสิบเจ็ด เฟรม โฟร์ เค เอาดี ถือว่าดีนะนะครับ โฟร์ เค Texture Ultra ที่เหลือเป็น High FSR Balance ครับ แปดสิบสี่ เฟรมสำหรับ Red Dead Redemption สอง ฮะ เอาละฮะ ต่อไปครับ Forza Horizon ห้า ครับ ไปดูกันปะ ทู เค นะ Extreme นะ เก้าสิบแปด เฟรม ร้อย เฟรม ร้อยเจ็ด เฟรม ร้อยสิบ เฟรมครับ ทู เค Extreme อุ้ย ไม่ใช่ ร้อยสิบ สี่ร้อยยี่สิบ ครับ อุ้ย ทู เค นะ เอาดีๆอันนี้ไม่ได้เปิดตัวช่วยนะ แล้วถ้า โฟร์ เค ปรับสุดอะไม่แย่ โฟร์ เค เจ็ดสิบ เฟรม ไม่ได้เปิดตัวช่วยใดๆทั้งสิ้นที่ Extreme นะครับ ไม่แย่ครับ หกสิบ กว่าเฟรมที่ โฟร์ เค อ่ะไปกันต่อครับที่ God of War ฮะ God of War ตัวนี้ปรับ Ultra นะครับ Display นี้เป็น โฟร์ เค โอ้โห โฟร์ เค ว่ะ ผมต้องเปิด เอฟ เอส อาร์ นะครับ เป็น balance นะครับ มันจะมีทฤษฎีแบบใหม่เกินเจ็ดสิบ เฟรมอะ โฟร์ เค นะ เจ็ดสิบแปด เฟรมครับ แปดสิบ เฟรมนะ นี่คือ God of War ครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เฟรม อ่ะ ต่อไป Ark ครับ ARK ฮะ อ่ะ Ark ตอนกลางวัน setting เป็นไง ทู เค นะ ปรับ High นะ ทู เค ปรับ High นะ ทู เค ปรับ High ร้อย เฟรมนะครับ ร้อยห้า เฟรม ร้อยเจ็ด เฟรมตรงนี้ เฮ้ย ไม่แย่นะครับ เฮ้ย ไปดู ยู อี ห้า กัน ทู เค นะ High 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 Apply ครับ นี่คือ Unreal Engine ห้า เฮ้ย ดูดิ Unreal Engine ห้า ทู เค เอาดีๆ แล้วภาพแบบนี้ Oh my god นี่เปิด flashlight ได้ด้วย เปิดเปิดไฟฉายได้ด้วยเห็นปะอันนี้ ยู อี ห้า นะ อันนี้คือ Unreal Engine ห้า นะ ทุกคนตื่นเต้นมากดูดิอีกอีกปี สอง ปี พวกเราจะได้เล่นเกมอย่างนี้กันแล้วอะ CPU ครับวันนี้ฮะ AMD ฮะ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดหก Mainboard จะเป็น Gigabyte บี ห้า ห้า ศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช ก็คือตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ RAM เนี่ยจะเป็น อาร์ จี บี ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็จะเป็นตัว Klevv Class X สิบหก กิกะไบต์ สามพันสองร้อย ครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอครับ จะเป็นตัว Power Color AMD Radeon RX หกพันเจ็ดร้อย XT การันตีเล่นที่ ทู เค ได้ Power Supply ประกัน หก ปี ASUS TUF Gaming เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus ร้อนตรงนี้ Storage ครับ วันนี้ให้มาแบบไม่กักเลยคือ ห้าร้อย กิกครับ จาก พี เอ็น วาย ซี เอส สองหนึ่งสี่ศูนย์ ห้าร้อย กิก Read Speed สามพันหกร้อย เมกประกัน ห้า ปีตรงนี้ เคสเป็น Montech Air Palite ฮะ อย่างนี้ข้างหน้าเป็นแบบนี้ คล้ายๆ Corsair นะครับนั้นเนี่ย CPU Z ฮะ ไปดูกันเลยฮะ AMD Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ Vermeer เอ เอ็ม โฟร์ เจ็ด นาโนเมตร Core Voltage ตอนนี้มัน Undervolt อยู่นะครับ Max ที ดี พี นี่ หกสิบห้า วัตต์ครับ แล้วก็ Cache ตรงนี้ สามสิบสอง เมก หก Core สอง Thread Turbo สูงสุด สี่จุดหก ครับ Mainboard เป็น Gigabyte บี ห้าสิบ เอ็ม ดี เอส สาม เอช ปกตินะ รันบน พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะ Memory นั้นจะเป็นขนาดตรงนี้ สิบหก กิกะไบต์ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ แล้วก็ตัว เอส พี ดี ครับจะเป็น Klevv ครับ ชิปตรงนี้จะเป็นชิป Hynix นั่นเองครับท่านผู้ชมฮะการ์ดจอเป็น AMD Radeon RX หกพันเจ็ดร้อย XT ครับ Power Color ฮะ เจ็ด นาโนเมตร ตรงนี้ สองร้อยสาม วัตต์ RAM สิบสอง กิก จี ดี อาร์ หก ครับ จาก Samsung Bandwidth สามร้อยแปดสิบสี่ บิต โอเค frame rate หรืออะไรต่างๆ มันก็ทำได้ดีเกินราคานะ โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่แพงตรงๆเลย อ่ะ สองแปดเก้าเก้าศูนย์ ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็ม ลองพิจารณาดูแล้วกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ ลาไปก่อนฮะ ส่วนใครรอดู stream ครับสองทุ่มครึ่งเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ